เราสามารถเรียน Foundation ของมหาลัยแล้วต่อเข้ามหาลัยนั้นๆไปได้เลยก็ได้ หรือว่าเราจะไปเรียนกับทาง college ก่อน แล้วก็ค่อยไปต่ออีกทีหนึ่ง
คือ college คือแยกกันกับมหาวิทยาลัย
เป็นโรงเรียนมัธยมอะไรประมาณนี้แหละ
อืม
มันแตกต่างกันไหมมากน้อยขนาดไหน
ในส่วนของ college เราจะเรียนเนื้อหาที่เป็นแบบเจาะจงไปในสาขานั้นๆแหละแต่จะเรียนกลางๆแต่ว่าน้องๆจะมีโอกาสยื่นเข้ามหาวิทยาลัยในอังกฤษที่รับผล Foundation ซึ่งก็จะมีประมาณ 80 มหาวิทยาลัยของ Bellerbys ในส่วนของ ISC เองมันก็จะเหมือนกับว่าเราเอาชื่อเราไปผูกในมหาลัยนั้นๆแล้วครับเรามั่นใจแล้วว่า เราอยากไปเรียนเมืองนั้นแหละเรียนมหาสาขานั้นๆจริงๆก็จะแตกต่างกันในเรื่องของ choice มากกว่าเนื้อหาผมว่าได้เท่ากัน
คอนเซปต์ของเราก็จะเป็น one to many เนาะแล้วก็ one to one ถ้าหนูยังไม่เคยเดินทางไปต่างประเทศเลย ยังไม่เคยไปประเทศอังกฤษมามองว่าไอ้ one to many เนี่ยมันเป็น option ที่ดีสำหรับเขานะ เพราะว่ามันเป็นอีก 4 ปีหรือ 3 ปีที่คุณกำลังไป เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ได้ไปเมืองใหญ่ๆก่อนที่เรารู้จักอย่างลอนดอนแมนเชสเตอร์หรืออะไรที่เราค่อนข้างจะเห็นภาพเยอะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยระหว่างเรียน 9 เดือนก็ค่อยไป visit มหาวิทยาลัย
ใช่
ให้ที่ของทีมของเบลลบีเอย INTO เอยช่วยทำใบสมัครมหาลัยเข้าไปให้ อันนี้คือสำหรับน้องๆที่ ยังไม่เคยเดินทางเข้าไปประเทศอังกฤษ แล้วก็ยังไม่รู้ว่าเมืองนั้นหรือมหาลัยนั้นเนี่ยมันเป็นfinal destination ของเขาหรือเปล่า ก็คือเลือกตัวนี้ แต่ว่าถ้าเกิดไปในมหาลัยอะค่ะของ INTO ก็คล้ายกันก็คือเด็กเนี่ยผ่านการแบบหาข้อมูลโดย GoUni มาแล้วว่ามหาลัยนี้หลักสูตรนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ location นี้เป็น location ที่เขาเคยไปอาจจะมีพี่ alum เรียนอยู่อะไรเงี้ยเขาก็ไม่ต้องแบบไปเรียนให้มันกว้างไปก็คือโฟกัสไปที่มหาลัยนั้น Foundation ประเภทนั้นเลย แล้วก็เพื่อเข้ามหาวิทยาลัยนั้น อันนี้คือข้อแตกต่างนิดเดียว
อีกอันนึงที่ไม่เหมือนกันก็คือความพร้อมของน้องๆดีกว่าcollege มันเหมือนโรงเรียนนั่นแหละวิทยาลัยเรายังรู้ว่านักเรียนทุกคนที่เดินในโรงเรียนเนี่ยหรือใน college เป็นเด็กนักเรียนที่ต้องดูแลอยู่แต่ถ้าน้องไปเรียนบนพวก
อืม
on campus เลย International Study Center ของ Into ของ Kaplan ก็แล้วแต่ครับใช้ชีวิตเหมือนเด็กมหาลัยทุกอย่างเลยตั้งแต่เรียน Foundation ต้องถามตัวเองว่าพร้อมหรือยังดีกว่าที่จะไปอยู่ในจุดๆนั้น
คืออาจจะต้องดูในปัจจัยเหล่านี้เนาะของตัวเราว่าความต้องการเราหรือความพร้อมของเรามันอยู่ที่ประมาณไหน
พอเราเรียน Foundation จบปุ๊บอะนักเรียนอะมีหน้าที่ต้องทำอะไรต่อคือสามารถผ่านเข้าไปเรียนมหาลัยได้เลยโดยที่ไม่ต้องทำอะไรอีกใช่ไหม
ใช่
อย่างเมื่อกี้นี้ที่เรา mention กันถึงเรื่องของ UCAS อะนักเรียนยังต้องทำไหม
ของ Into เราบังคับให้ทำแต่ว่าสมมุติว่าถ้าเป็น1ต่อ1สมมุติว่าน้องเรียน Into City เนี่ยถ้าเขาสอบผ่านทุกๆ 4 วิชาตลอดระยะเวลา 2-3 เทอมเขาได้ City แน่นอน แต่สาเหตุที่เราให้ทำ UCAS เนี่ยค่ะเพื่อที่เขามาเรียนอังกฤษ จะได้รู้ว่าเด็กอังกฤษที่ไม่ได้เรียน Foundation เนี่ยทุกคนต้องผ่าน journey นี้ เพราะว่าระบบ UCAS เนี่ยมันไม่ใช่แค่ทำ admission เข้ามหาลัย เด็กต้อง proactively ตั้งแต่แบบเดือนแรกที่เขาไปเรียนหลักสูตร Foundation เหมือนน้องที่เป็นนักเรียนอังกฤษทั่วไปที่ต้องเริ่มทำใบสมัครเขียน essay เลือก choice มหาลัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือน้องที่ไม่อยากเปลี่ยนก็ไม่ต้องทำอันนี้เราไม่ได้บังคับหรอกความ คิดว่าถ้าฉันแบบไปต่อกับCity หรือ UEA แน่นอนกับตาม Foundation ที่เขาเข้า ก็แค่เรียนให้ผ่านแล้วก็เข้าไป ถ้าไม่ผ่านมันก็จะมี pass grade อยู่แล้ว แต่ถ้าเขา below ลงมานิดหน่อย เราก็จะใช้อีตรง UCAS เนี่ยแหละค่ะว่าด้วยเกรดที่เขามีเนี่ยสามารถเข้าตรงไหนได้บ้างเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นก็น้องๆทุกคนก็ได้ไปต่อขึ้นอยู่กับเขาเรียกอะไรผลการเรียนที่เขาเรียนในตลอดระยะเวลา 9 เดือน 6 เดือนอะไรก็ว่ากันไป
ของ Study Group แล้วกันนะครับผมในส่วนของฝั่ง ISC นะครับที่เรียนบนมหาวิทยาลัยนั้นๆเลยนะครับผม สิ่งที่น้องต้องทำคือผ่าน progression grade ที่ต้องการนะครับบางมหาลัยอาจจะอยู่ที่ 40 50 60 70ถึง80 เลยก็มีเหมือนกันในส่วนของ U Top Top ถ้าน้องทำได้ถึงเกณฑ์ปุ๊บก็สามารถเข้าสู่มหาลัยนั้นต่อได้เลย ในส่วนของ Bellerbys ซึ่งเป็นเรื่องของเรียนระบบตรงกลางๆ สามารถเลือกได้ 5 มหาวิทยาลัยนะครับผมแล้วก็จะมีการประเมินน้องอยู่แล้วว่าแต่ละเทอมที่น้องจบมาได้คะแนนประมาณเท่าไหร่นะครับ และ U ไหนที่เหมาะกับน้องนะครับถ้าน้องตั้ง aim ไว้สูง น้องคะแนน performance ยังไม่ดีนะครับอาจารย์ที่ปรึกษาก็จะเรียกน้องไปคุย ให้คำแนะนำเพิ่มเติมว่าถ้าอยากเข้า U นี้ต่อต้องตั้งใจเรียนขนาดไหน หรือว่าจะเปลี่ยน choice ไหมคือน้องสามารถมี option ที่จะเปลี่ยน หรือไม่เปลี่ยนก็ได้ด้วยตัวของตัวเองนะครับถ้าผลสุดท้ายแล้ว UCAS ออกมาไม่ผ่านไม่ได้ U ไหนเลย ด้วยความที่ Bellerbys เรามีconnection กับมหาลัยต่างๆ มากถึง 80 มหาลัยเนอะเราก็จะสามารถช่วยคุยกับมหาลัยให้ได้เหมือนกันครับ
Kaplan นะคะ Kaplan Pathway เนี่ยทางอันนี้ในส่วนของ exit progression น่ะน่าจะคล้ายกันคือเขาจะดูตัว academic ตัว English แล้วก็ attendance ถ้านักเรียน meet requirement ของทาง Kaplan ของจากมหาลัยที่นักเรียนเลือกไว้อะค่ะก็คือการันตี progression ไปที่ตัว main university แต่เราไม่ใช้ระบบไม่ได้ใช้ผ่านระบบ UCAS เราจะมีทีม UPS หรือ University Placement Service ซึ่งจะทำทุกอย่างให้นักเรียนเลย นักเรียนแค่รอตัว result แล้วก็รอ CAS ตัวใหม่ของตัวมหาวิทยาลัย เพื่อจะเรียนต่อระดับปริญญาตรีหรือปริญญาโทนะคะ
ก็คือเรียนอีตัว foundation เนี้ยจบ1ปีก็สอบเหมือนแบบเรียนจบปีแล้วก็สอบได้คะแนนเรียนเท่าไหร่แล้วก็ได้คะแนนภาษาเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยก็คือแต่ละวิชาก็อ่ะเรียนให้มันผ่านติ๊ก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 แล้วก็ผ่านขึ้นไปปี2
ใช่ ใช่ค่ะ อือหือ
basically ก็คือไม่ได้ต้องสอบ IELTS ใหม่จบปีนี้แล้วต้องสอบใหม่เพื่อที่จะเข้าปีหนึ่งในมหาลัยก็คือไม่ก็คือ
ใช่ใช่เลย ไม่
ไม่ต้องครับ
progress ไป
ต้องใช้แล้ว
วีซ่าเราต้องทำใหม่กันใช่ปะ
วีซ่าทำใหม่ใช่ครับผม
ใช่ ต้องใหม่ค่ะ
อ่า
ต้องเปลี่ยนวีซ่า
คือตอนแรกที่เราไปเราจะได้แค่เฉพาะ Foundation อย่างเดียว
ใช่ใช่ถูกต้องค่ะ
ในกรณีที่ได้วีซ่าแค่เฉพาะที่ครอบคลุม Foundation อย่างเงี้ยค่ะเปลี่ยนที่อังกฤษได้ไหมคะหรือต้องกลับไปที่ไทย
ของครับเป็นของ
ค่ะ
Study Group เราสามารถเปลี่ยนได้ครับผม ถ้าน้องจะเปลี่ยนโปรแกรมจาก
ค่ะ
Foundation อีกตัวหนึ่งไปอยู่บนมหาลัยของ ISC สามารถทำได้เหมือนกันนะครับผม
ในส่วนของ Kaplan Pathway นะคะ ถ้าขึ้นอยู่กับมหาวิทยาลัยหรือ college ที่น้องเลือกเรียน ถ้าเรียน ที่ลอนดอน off campus เนี่ยค่ะยังไงก็ต้องกลับมาเปลี่ยนวีซ่าที่เมืองไทย แต่ถ้าเรียน on campus ของมหาวิทยาลัยเนี่ยค่ะ ก็คือสามารถขึ้น ถ้าเกิดเรียน Jan แล้วไปจบประมาณ August นักเรียนสามารถเปลี่ยนที่นู่นได้เลย แต่ถ้าคอร์สเรียนเริ่ม September แล้วไปจบ June ยังไงก็ต้องกลับมาเปลี่ยนวีซ่าค่ะ
คอร์สใหม่คอร์สเก่าต้องไม่ห่างกันเกิน1เดือน
1 เดือนใช่ค่ะ
Duration ที่ระหว่างคอร์สต่อคอร์สแล้วก็ สถาบันที่ออกวีซ่าให้น้องเชื่อว่าทั้ง3ที่ของพวกเราก็คือจะมีเจ้าหน้าที่ดูแลให้เด็กแค่มีหน้าที่ไปติดต่อกับ center ไม่ต้องกังวลเพราะว่ามันมีเจ้าหน้าที่ที่ดูแลให้ทุกๆ
ใช่
step แล้วก็ GoUni
ใช่ครับ
ค่ะทีนี้จริงๆก่อนหน้านี้เมื่อกี้พี่โมนา mention ไปนิดนึงแล้วแหละว่าแล้วถ้าเกิดว่ายื่นแบบเหมือนเรียนจบยื่นแล้วก็ไม่ผ่านที่จะเข้าไปในที่ที่เป็น destination แรกก็คือมันยังไงนะคะก็คือมี choice สำรองอื่นๆ
เพราะว่าจริงๆแล้วระบบ Pathway เนี่ยมันมี pass rate ก็คือ 40 40 เนี่ยคือน้อยมาก มันไม่มีเด็กคนไหนที่ต่ำขนาดนี้ เพราะว่าระบบอังกฤษข้อดีของมนานะด้วยของ INTO เนี่ยเราทำ2 destination US กับ UK เนาะ UK ค่อนข้างดูนักเรียนดีเลย ถ้าอยู่ไม่ on track ตั้งแต่ week แรก week เดือนหนึ่งเดือนสองน้องไม่สามารถเรียนจนแบบ below 40 ได้อะผู้ปกครอง ไม่ควรจะมาช็อก cinema ตอนเทอมสุดท้ายทำไมลูกฉันไม่ผ่าน เพราะถ้าเขาไม่ progress ตั้งแต่เทอมแรกเนี่ย สถาบันจะต้อง notify ผู้ปกครองแล้วว่า you ลูกชายลูกสาวของ you not on the track so and so อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะถ้าน้องเรียนได้แค่ 40%ซึ่งมันไม่ได้ยากขอแค่ให้เข้าเรียน พอเราได้ผล 40%เขาก็ไปสมัครมหาวิทยาลัยที่เป็น affiliate อื่นๆ เพื่อให้น้องได้เข้าเรียน
คือหมายถึงถ้าตอนแรกเล็งว่าจะเข้าที่นี่มันอาจจะเป็นเคสของการที่ว่าตอนแรกเล็งจะเข้าที่นี่แต่คะแนนไม่ถึงก็แต่ก็ยังมี
ใช่
alternative
ถูกต้อง
อื่นๆ ถ้าเกิดสอบไม่ผ่านมีแบบสอบซ่อมไหมคะคุณพี่
มีครับ
มีนะคะมีค่ะ
ถ้าของผมมันก็จะเป็นซ่อมใน2ส่วนละกันมันจะมี assessment เนอะการสอบนะครับผมแล้วก็มี assignment นะครับ การบ้านรายงานต่างๆครับผม ตกส่วนไหนก็ซ่อมในส่วนนั้นยกเว้นตก2ตัวก็ซ่อม2ตัวเลยนะครับเราเรียน3เทอมก็ เรียนเทอมสอบเทอมก็ซ่อมอีกเทอมซ่อมไปนะครับคือเราจะทำให้น้องผ่านให้ได้ถ้าได้เกรดเท่านี้เราไม่ได้คะแนนไม่ได้มหาลัยไหนเลยเรา refund ค่าเรียนให้หมดเลย
ว้าวซ่าว้าวโอ้
แต่ไม่ได้ refund ใช่ไหมคะเพราะเด็กเราผ่านทุกคนนี
ไม่เคย่ตั้งแต่ทำมาไม่เคย
นี่
refund เลยใช่ครับอยาก
เพราะ
ถูก
refund มาก
ว่าเด็ก
ต้องใช่ค่ะใช่ค่ะเราไม่ควรจะต้องขาย policy นี้นะคะเดี๋ยวผู้ปกครองจะไม่เชื่อมั่นใน